ถึงแล้วครับผมที่นอนของเราคืนนี้ สถานีตำรวจภูธรเชียงกลมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะครับพวกเราก็ ยังอยู่ที่อำเภอน้ำโสมครับผมกำลังจะเดินทางไปหาที่พักนะครับ คุยกันว่าจะเข้าไปที่จังหวัดเลยนะสองพันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะผ่านอำเภอเชียงกลมครับแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะนอนที่ไหนนะครับเพราะว่าเราก็จะ ไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงครับผม ตอนแรกนะผมกะว่าจะมาถ่ายถ้ำนะครับที่อำเภอ น้ำโสมครับแต่พอดีเมื่อวานนี้คือมันมีพายุเข้า ครับแล้วก็หลังจากคุยกับ พ่อแม่พี่น้องที่เพื่อนอยู่แถวๆนี้เพื่อนบอกว่าก็ไม่แนะนำให้เข้าถ้ำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า กลัวเป็นดินถล่มดินสไลด์อะไรอย่างนี้ครับผมพวกเราสองคนก็เลยตัดสินใจ เดินทางไปต่อที่จังหวัดเลยครับผม ตอนนี้ฟ้าเริ่มครึ้มอีกแล้วนะสาวพาน
ใช่ค่ะ
พายุจะเข้าอีกเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่านะครับ คือที่อำเภอน้ำโสมนะครับผมก็จะมีวัดถ้ำเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นถ้ำผาแดงถ้ำผาดำถ้ำผาแซงอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่น่าเสียดายเนาะที่ เราไม่เสี่ยงเข้าถ้ำดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ช่วงพายุฝนโอ้ยน่ากลัวมากค่ะ
ใช่ครับผม โอ้จุดนี้วิวสวยครับ
ใช่ค่ะวิวสวยมากเลยค่ะ
ภูเขาคือลูกไม่ใหญ่เนาะลูกเล็กๆนะครับแบบเหมือนเราวาดเอาอย่างงี้เนาะ <chuckles>
ใช่ ฝนตกนี่ก็เขียวไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
สดชื่นมากๆเลยค่ะ
เหมือนพายุจะมาอีกแล้วนะสาวพานนะ
ใช่ไหม
ตอนนี้เพิ่งบ่าย 3:30นะครับแต่เหมือน5 โมง6 โมงเย็นเลยครับ
อืม สวยๆทั้งนั้นเลย
หมู่บ้านนี้ดีเนาะเนี่ยมีน้ำคลอง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยทรงนะสาวพาน
อือหือบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีครับผม
แต่เสียงฝนก็กำลังมานะนี่
นู่นฝั่งนู้นคือฟ้าร้องมาแล้วนะ อ๋อตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำไม่ใหญ่ครับ โอ้ ลมเริ่มพัดมาแล้วครับผม ตรงนี้จะเป็นสันอ่างนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดเขาทำนาเนาะเสาพันเนาะน่าจะแบบ
เขียวเลยแหละ
เขียวแบบเขียวสดชื่นมากๆครับ
ใช่
น่ามานั่งทำกับข้าวเหมือนกันนะ ตอนนี้นะครับเราขับรถเลาะมาเรื่อยๆครับผม มาเจอฝั่งนี้ครับผมเป็น ไม้ไผ่เนาะ เฮ้ย โอ้โหไอ้ดำ <laughs> อยู่ดีก็วิ่งมาดม <laughs> ไม่เห่าเลยเนาะ
ขอจับหน่อยได้ไหม
<laughs> นี่ครับ เสาพานตรงนี้สวยนะ
อื
อืม
สวยมากเลย
ใช่ครับนี่ ตรงนี้จะมีเป็นศาลานะครับผม2ที่ครับ แต่ตอนเนี้ยน้ำแห้งนะครับชาวบ้านบอกว่าถ้าช่วงที่น้ำเยอะจะสวยกว่านี้ครับผมน้ำจะเต็มตรงนี้แล้วก็จะเห็นภูเขาครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะมีวัดนะครับผมวัดอยู่ ริมอ่างเก็บน้ำนะครับสวยมากครับผม ตรงนี้เหมาะกับการทำกับข้าวมากเลยนะโสภาน
โอ้ ใช่เลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ยแต่ว่ามันพังแล้วนะ
ตัวนี้พังเหรอ
ลงไปไม่ได้ค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้พัง
นั่นไง
อันนี้คือเวลาน้ำขึ้นมันก็จะขึ้นตามน้ำครับ ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ก็จะยกขึ้นตามไหนเสาพาน เข้าใจไหม เนี่ยเวลาน้ำขึ้นมันก็จะฟูขึ้นมาครับผมตรงนี้ก็จะยกขึ้นมาตาม <chuckles> อ๋อวิวดีครับโอ้เขาตกปลาตรงนู้นเสาพานนะ นู่นครับ
สองคนนะคะ
น้องหมาที่นี่ทำไมแบบดู alert มากเสาพาน
ไม่รู้
<chuckles> ไม่เห่าไม่อะไรเลยวิ่งมาแบบ
รู้ว่าเราชอบหมาหรือเปล่าคุณอัน
สงสัยรู้ว่าเราใจดีรักหมาอย่างงี้เนาะ
แบบ รักนะ มันดื้อเงียบเงียบใช่ไหม
เฮ้ยเสาพานเจอรุมเหรอ
ช่วยด้วยเจอลุม
<chuckles> มาเร็ว โห
ช่วยด้วยเจอลุม
เร็วมาเร็ว
เหมือนจะกัดเนาะแต่ไม่กัด
<chuckles> ป่ะสรุปแล้วเราเดินทาง ต่อเนาะเสาพานเนาะเข้าไปปากชมต่อเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับผมป่ะเดินทางกันครับอันนี้ กินไหมเราไม่เอา ไอ้ตัวนี้มันไม่กิน
เอ้าทำไมมันไม่กินอ่ะ
ไม่กินเหรอเอาไป เอาไปดู เอาไป เฮ้ยตัวนี้ไป ไป โอ้โหหลังจากออกมาจากอ่างเก็บน้ำครับมาเจอ <chuckles> ทางอะไรทำไมน่ากลัวจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะมืดๆเนาะ
อันนี้ก็น้องสิริพามาอีกแล้วนะครับ
พามาทางลัดค่ะ
<chuckles>
ลัดป่าลัดดงค่ะ
ดีที่ทาง คอนกรีตอยู่ครับ โอ้โฮ
เป็นป่ายาวเลยเนาะ
ใช่ สวนยางทั้งสองฝั่งเลยครับมีแต่เศรษฐีทั้งหมดนะนี่
เศรษฐีสวนยางทั้งนั้นเลย กำลังโตเลยเนาะสวนยางน่ะ เป็นสวนยางเป็นป่ายางที่แบบว่าถนนดีมาก
โอ้โฮ <chuckles> มาเจอทางดำแล้วครับผมดำจริงๆ <chuckles> โอ้สวยครับตรงนี้
โอ้ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับการเดินทางที่เรายังไม่เคยไปเนี่ย
ใช่สำหรับเส้นทางใหม่เนาะที่เราไม่เคยเห็น
สุดยอดมาก ใช่ค่ะ
ก็จะตื่นเต้นแบบนี้นะครับผม บ้านนาเมืองไทยเนี่ยสาวหวานชื่อบ้าน
โอ้โห วิวสวยมาก
น่าจะมีเมฆหมอกเนาะหลังฝนตก
ใช่ค่ะ
โอ้ภูเขาสูงมากเลยนะ
ใช่
โอ้โฮ เป็นเหมือนภูเขาหินทรายนะสาวบานตรงนี้นะ
ใช่ไหมคะ
เพราะมันเป็นดินเต็มแบบเนี้ยนะ
หมู่บ้านนี้วิวดีมากเลยค่ะ
เนาะ
มันเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะ แบบมันตื่นตาตื่นใจมากเลย เห็นแบบ วิวภูเขาแบบนี้น่ะ คือมันสีเขียวสดชื่นมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนเย็นเราก็น่าจะนอนสบายอยู่แล้วเพราะว่าฝนจะตกแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะฝนก็เริ่มตกลงมาแล้ว อืม
โอ้โฮชันมาก
โอ้โฮ
โอ้ไม่ค่อยชินทางนี่อันตรายเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีที่มาตอนกลางวันครับถ้ามาตอนกลางคืนนี่คือ
อันตรายอยู่นะ
โอ้ย ชันมากครับ โอ้ยทางไม่ดี ฝนตกตลอดทางเลยครับ แต่ตกไม่แรงครับผมดีที่ตกรินๆนะครับ อากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหหมู่บ้านนี้อยู่ในหุบเขาเลยนะสาวพัน
เราหา นอนแถวนี้ไหมคุณอัน
เนาะ
เนาะ
โอ้สวยโอ้สวยสวยสวย
วิวดีมากสวยมากเลยค่ะ
ดูดิสาวพันมี ทางกับหมู่บ้านไหม อำเภอนาด้วงอ๋อไปนี่อำเภอด้วง ปาดหมู่บ้านใหญ่ๆเถอะ ทำไมวิวแถวนี้สวยจังเลยเนาะสาวพันเนาะ
สวยมากค่ะ อดใจไม่ได้ต้องได้ถ่าย
<laughs>
วิวดีมากจริงๆค่ะ
ทริปนี้ถือว่าเรามากินนมชมวิวเนาะขับรถจากอำเภอน้ำโสม มายังอำเภอปากชมครับผม ฝนตกรินๆตลอดทางเลย ไปเลยเนาะสาวพันเนาะ
ไปเลย
<laughs> ไปเลยครับผม ปากชมอีก30กิโลครับตัวอำเภอแต่เราน่าจะไม่ได้ถึงตัวอำเภอนะครับเราน่าจะหา จุดนอนแถวนี้แหละนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงตำบลเชียงกลมเสาพานยังไม่ถึงตัวอำเภอปากชมเลยเนาะแต่เรากะว่าเราจะนอนอยู่นี่แหละเพราะว่าวันนี้ผมเห็นแล้วมีสถานีตำรวจตำบลเชียงกลมด้วย
โอ้
<laughs> เลยจะพาเสาพานนอนสถานีตำรวจเหมือนเดิมครับผมสงสัยเสาพานจะติดใจผู้บาดตำรวจแล้วนี่
ใช่
<laughs> ตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับของตำบลเชียงกลมนะเป็นตลาดใหญ่มากเนาะเสาพานเนาะ
ใช่ค่ะตลาดใหญ่มากเลยนะ
ใช่ คือตำบลเชียงกลมคือใหญ่มากนะผมนึกว่าอำเภอนะ
อืม
<laughs> เนาะนึกว่าตัวอำเภอนะครับเพราะว่า คือถ้าเทียบกับอำเภอภูพานอำเภอเตางอยคือใหญ่กว่าอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นตลาดที่ใหญ่มากครับผม
อุ้ย น่ากินมาก
เอาไหมอันนี้จีบไหม
ตังอยู่ไหน
หวานอยู่บ่ครับลิ้นจี่นี่
นี่ไงชิมดู
ลิ้นจี่ป่าเหรอครับ
ที่ป่าแล้วไม่มีไร่เรานั่นแหละเราเป็นคนปลูก
โอ้
ชิมดูก่อน ซื้อเหมือนเดิม
ไม่ได้พ่นยามันแล้วมันก็เลยมี
อ๋อไม่ได้พ่นยาโอ้ ปลอดสารพิษเสาพัน เป็นไง
ตอนแรกง่วงนอน <laughs> หายง่วงเลย
หัวตาเป็นไรไม่
เหรอ
เอากี่พวงดี
พวงนึงก็ได้ครับ
ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น หวานอมเปรี้ยว
อ๋อ โอเค
ก็เป็นรถนี่แหละลิ้นจี่น่ะ
เอาพวงหนึ่งเหรอ
เอาเลยเหมือนกันหมดแหละ
เอาพวงหนึ่งเหรอ
เอาพวงหนึ่งครับ
พริกสวยมากเลยเนาะ เฮ้ย
ชะอมไหม
มะเขืออันนี้
ชะอมไหม
เอาไปทอดใส่ไข่ไหม
<laughs> เอาไหม
น่ากินนะ คุณน่ะบ่นชะอมชะอมแล้วตั้งนานแล้วนะ
เหรอ
คุณไม่เอาเหรอ
อืมมะเขือตำใส่มะละกอสองพัน
ยังไม่หมดเลยค่ะ
เหรอ
น่าซื้อทั้งนั้นเลยเนาะ
เนาะโอ้ดูกระหล่ำดิ
สวยจังขาว
กระหล่ำทำไมสวยจังเลย
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้มันคือผักอะไรเนาะเหมือนหญ้าเราเห็นนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
3 กล่อง 50รวมได้เลยจ้ะ
อันนี้อะไรนี่ อ๋อ นี่ไหม
เอาเลยสาวพัน
น่ากินมาก
อยากกินอะไรเอาเลยครับ
อัน
โอ้ชิมไหม ใส่ข้าวโพด พรุ่งนี้จะบูดไหมครับ
ไม่จ้ะ
ไม่บูดเนาะเพราะกินพรุ่งนี้เช้า
ได้ค่ะ
ได้เนาะโอเค
ทำวันต่อวันค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
อ๋อ นี่
เสบียงเช้าเราอาหารเช้าเรา
50 ใช่ค่ะ
<laughs> 3 ห่อ 50
ดริปกาแฟกับขนมปัง
โอ้
โอ้
โอเคครับผม
เข้ากันมาก
<laughs> ดอกอะไรนี่เนาะ
ไม่รู้อู้อันนี้สวยมากเลยนะนี่
<laughs> เนาะ สวยมากครับ
จึง
นี่ <laughs> ได้อะไรสาวพัน
ได้ขนมปัง
ขนมปังพรุ่งนี้เช้าเนาะแล้วก็มีลิ้นจี่ที่
ใช่ค่ะ ลิ้นจี่
ปลูกเองไม่ใส่สารเคมี
อันนี้เขาเรียกลิ้นจี่ป่าหรือเปล่า
เพื่อนบอกว่าเป็นลิ้นจี่ป่าแต่ปลูกในไร่
อ๋อ นี่ลูกเล็กๆ
ลูกเล็กๆรสชาติเป็นไงเปรี้ยวอมหวาน
ใช่ค่ะ รสชาติ ใช่ค่ะ หวานอมเปรี้ยว
ฮะ ไม่เหมือนกันเหรอครับเปรี้ยวอมหวาน <laughs> แต่กับข้าวเย็นเราก็มีแล้วเนาะก็คือว่าจะตำแตง
แล้วก็ทอดไข่
แล้ว ต้มไข่สิ
อ๋อต้มไข่
จะได้เข้ากัน <laughs> กินแต่ทอดไข่ทุกวัน
ลืม ทอดตลอดเลย
<laughs> เช้าเย็นเช้าเย็นหน้าดูหน้าบานเหมือนไข่แล้วเนี่ย
หน้าบานหมดแล้ว <laughs> ปะแล้วก็ไปหาที่พักกันค่ะ
นะครับผม โอเคครับ ถึงแล้วครับผมที่นอนของเราคืนนี้ สถานีตำรวจภูธรเชียงกลมครับ เป็นตำบลที่มีสถานีตำรวจเนาะปกติคือ สถานีตำรวจจะมีทุกๆอำเภอเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่จุดเนี้ยเป็นตำบลที่มีนะครับโอ้แปลว่าตำบลใหญ่มากนะครับผม แต่จะมีที่ให้เราจอดรถนอนไหมล่ะจะต้องเข้าไปขออนุญาต เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ได้ไหม ก็เมื่อกี้นะครับผมได้เข้าไปขออนุญาต พี่ๆตำรวจ ที่สถานีตำรวจเชียงกลมครับพี่ๆตำรวจบอกว่าใจดีมาก เอาเลยสนามหญ้านี้คืออยากกางเต็นท์ก็กางได้หรือว่าอยากกางเต็นท์ตรงเนี่ย ตรงโรงรถนี่ก็ได้นะครับ เอารถจอดก็ได้ แล้วก็มีไฟให้มีปลั๊กไฟด้วยก็ใช้ตามสบายเลย
โอ้โฮ
คุณตำรวจใจดีมาก เราเอาตรงนี้เลยเนาะสาวพันเนาะ สนามนี้เป็นของเราเลยเนาะ
ข้างในดีกว่าเดี๋ยวฝนตกค่ะ
ไม่ มันได้บรรยากาศไหน เอาเนี่ย ถ้าฝนตกเราก็ขย้ายเข้าไหม
โอ้โฮ
ก็กางดูก่อนเนาะ ก็เราดูก่อนแล้วก็ตั้งโต๊ะเนี่ย พวกพรุ่งนี้เช้านะครับพระอาทิตย์จะขึ้นตรงเนี้ยสาวพัน
อืม
น่าจะขึ้นฝั่งนี้เนาะ เพราะพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พระอาทิตย์ได้ขึ้นฝั่งนี้ครับผม โล่งมาก โอเคเนาะ คืนนี้เรา
คุณมีลูกบอลไหมคะ เตะบอลเล่นก่อน <chuckles>
เตะบอลเหรอ เออเนาะ มีสนามเตะบอลให้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเนาะ จุดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ไปเราก็ทำกับข้าวกันก่อนเนาะ
ไปครับผม ลวกผักบุ้งก่อน เก็บมาจากข้างทาง
<chuckles> โอ้โฮ ยัดได้ไหมนะ
ได้ครับ ลวกเอาแบบ เชื้อโรคเอาอะไรออก แบคทีเรียออกครับผม แล้วก็กินง่ายขึ้นนะ พอผักบุ้งเนี่ยมันจะมียางสองพัน ยางขาวๆนะ
นั่นไงอันหนีบก็มีคุณอันนั่นไงที่คีบน่ะอยู่ตรงนั้น
ไหน
<chuckles> คุณก็เนาะมือเหล็กขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles> ไม่ร้อน <chuckles> เดี๋ยวไปเอาจานก่อนนะ มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ
มาครับผมมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเอาให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเนาะ ตำแตงนะครับสูตรสาวภูพานนะครับผมกับต้มไข่ แซ่บๆนะครับผม เจ้าที่เจ้าทางนะครับ วันนี้ครับผม อาหารไม่เยอะเนาะ แต่ก็ เป็นอาหารที่ผมอยากกินตำแตงมากนะ แตงเราซื้อมากี่วันละ3 วัน
3 วันแล้ว
3 วันแล้ว <laughs> อยากกินตำแตงแต่วันแรกที่มาครับผม อยากซดน้ำเลยครับ
ซดน้ำแบบนี้เหรอ
ใช่อร่อยนะสาวพัน
อือหือ
ตำแตงกับต้มไข่เป็นอะไรที่เข้ากันมาก
ที่หนึ่ง
วันนี้เน้นผักครับผม เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูตอนที่เก็บผัก ผักบุ้งสวยมากเนาะ
ข้างทางจริงๆ <laughs>
ข้างทางริมน้ำครับแต่น่าจะสะอาดอยู่หรอก แต่เราก็ล้างหลายรอบแล้วแล้วก็ลวก
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ ข้าวก็ เป็นข้าวตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ เป็นข้าวเย็น
หนึ่ง ใช่ค่ะ
พอเมื่อเช้าแล้วนึ่งเยอะครับผม ตอนเที่ยงก็ ไปกินส้มตำ <laughs> ที่น้ำตกนะครับ
ไปอุดหนุนพี่เขา ตั้งแต่เดินทางวันนี้หมดตังค์เยอะที่สุด ซื้อกับข้าวตรง อะไรนะ ซื้อกับข้าวตรงน้ำตกนะหมด115 บาท แล้วก็ข้าวเย็นวันนี้นะ แตงก็10 บาทเอ้าแล้วก็ไข่ก็20บวกกันไปเท่าไหร่
30
ก็รวมกัน
150
150 115บวก30
115บวก30ก็เป็น145แล้วก็ซื้ออันนี้25 บาท เป็น170แล้วก็ซื้อขนม50เป็น220วันนี้จ่ายตังกันไปครับ <laughs> โอ้ถือว่าประหยัดนะสาวพันนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะอันดับแรกก็คือค่าที่พักเราก็ประหยัดไปได้500 บาทนะครับ แถมได้วิวสวยด้วยเดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้ครับว่าวิวสวยขนาดไหนนะครับผม หลายๆคนอาจจะกลัวเนาะ พูดถึงสถานีตำรวจก็ผมเชื่อว่า ใครหลายๆคนก็น่าจะไม่อยากมา <laughs> นะครับ แต่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ คุณตำรวจก็ใจดีครับผม ตอนแรกผมเข้าไปขออนุญาตว่าขอจอดนอนในรถหน่อยนะครับคุณตำรวจว่าเฮ้ย นอนในรถมันก็อึดอัดสิมีเต็นท์มีอะไรไหมนี่ มากางที่สนามหน้า สถานีตำรวจได้เลย
มีไฟให้ด้วย มีปลั๊กให้ด้วย
ได้ มีปลั๊กไฟมีอะไรให้ด้วยครับถ้าฝนตกก็เข้าไปหลบฝนได้ คุณตำรวจก็ใจดีมากนะครับผมถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่ตำบลเชียงกลมนะครับก็แวะเข้ามาจอดรถนอนพักได้ครับที่นี่คุณตำรวจใจดีมาก ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม คืนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับนอนพักผ่อนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรารอมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันนะครับว่าในตำบลเชียงกลมแห่งนี้นะครับวิวจะสวยขนาดไหนนะครับคลิปนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ